ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีธนู สำหรับชาวราศีธนูคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมิถุน ชาวราศีมีน ชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และชาวราศีอื่น เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ อยู่ในราศีธนู คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ 2 ครับ เดือน 10 นะครับ ตุลาคม 2565 นะครับ คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วันนะครับ และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วันนะครับ อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วันนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูนะครับ สมการนี้นะครับ ก็คือดาวพุธศูนย์รังสีกับดาวพฤหัสเท่ากับจุดเจ้าชะตาเมริเดียน ความหมายจะแปลว่า มีอารมณ์อันสุขา มองโลกในแง่ดี อารมณ์แจ่มใส ชอบพูดคุย พูดเก่ง พูดจาคล่องแคล่ว อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันนะครับ ทีนี้ผมจะอธิบายเรื่องงาน เรื่องโอกาสที่ดี 70% นะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าชะตานะครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ในราศีธนูนะครับ ที่ค่าองศาที่ 6 องศานะครับ ราศีธนู 9 ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% นะครับ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% นะครับ ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้จุดที่มาสู่รังสีคือดาว2ตัวรวมกัน ก็คือดาวพฤหัสกับดาวพุธนะครับ center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสีหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด midpoint นะครับ ทีนี้จุดที่มาสู่รังสีเนี่ยได้รับอิทธิพลนะครับของดาวพุธในราศีมิถุนนะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม 45 องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม 90 องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี คราวนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม180องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ ซึ่ง จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าช่วงนั้นเนี่ย ตัวเราจะมีเรื่องของการติดต่อการเดินทาง เอกสารสัญญา การเจรจา หรือการปรับเปลี่ยนหน้าที่บางอย่าง ที่เติบโตมากขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูนี้นะครับ ดาวพุธ อันนี้เนี่ยอยู่ในเรือนตาที่2ซึ่งเรือนตาที่2ก็คือ ดาวศุกร์ในราศีพฤษภ อันนี้ก็จะเป็นการที่จะบอกว่า พุธศุกร์ก็คือการติดต่อที่คุณอาจจะได้เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของเงินรายได้ ความสุขใจ ที่เราได้รับทีนี้เราก็มาดูนี้ต่อนะครับ ดาวพุธอยู่ที่16องศาราศีตุลศูนย์ลิบดา อันนี้อยู่ อิทธิพลของราศี ตุลก็คือดาวศุกร์ ก็คือดาวศุกร์2ครั้งก็จะหมายถึงว่ากิจกรรมที่เราเนี่ยมีโอกาสจะได้ผลประโยชน์ อาจจะมีโอกาสได้ผลประโยชน์มากกว่า1อย่างแบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ดาววงนอกที่โคจรจริงในช่วงนั้นเนี่ยจะมีจุดเจ้าตา2ตัวโคจรเข้ามาอยู่ก็คืออาทิตย์ อาทิตย์ก็จะหมายถึงตัวเรานะครับ แล้วก็ กิจกรรมที่เราเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ ตัวนี้ได้ของที่เราถูกใจว่าอาทิตย์เนี่ย ก็อยู่ที่9องศาราศีตุลนะครับ1ลิบดา ซึ่ง ได้รับอิทธิพลของราศีกรกฎก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ ก็คือของที่เราถูกใจหรือว่าจันทร์นี่ก็คือเรื่องการทำงานที่เรา อาจจะได้เรื่องผลประโยชน์เช่นบางคนอาจจะมีเรื่องของมีลูกค้ามาติดต่อหรือบางคนอาจจะมีทำงานอยู่ในองค์กรคุณอาจจะมีเรื่องของ ผลงานที่คุณทำออกไปลูกค้าชื่นชอบ ผลงานเป็นที่ถูกใจขององค์กรหน่วยงานคุณ แบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูนี้ต่อเมริเดียนมีเมริเดียนเข้ามาอยู่ด้วย ซึ่งเมริเดียนก็จะหมายถึง จิตวิญญาณแล้วก็มันเป็นสิ่งที่สูงส่งใน ความรู้สึกของเราแล้วก็ แปลว่า เมริเดียนเนี่ย ผมจะขอคั่นคลิปนี้นิดนึงนะ ก็คือผมจะมาแนะนำ เรียกว่าผมจะมาแนะนำ อาชีพเสริมที่จะทำให้ คนที่ดูช่องผมเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้ เดือนละ 30,000 ขึ้นไปได้สำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับ อาชีพที่คุณสามารถทำได้ทุกคนนะ คืออย่างคนที่มา ดูดวงกับผมอย่างเงี้ย บางทีผมก็ถามว่าเคยดูอะไรมามั่งเขาก็บอกว่าเขาเคยดูไพ่ ผมก็บอกเป็นยังไงมั่งเขาก็บอกว่าก็ดูใน YouTube นี่แหละ ก็คือมีค่าใช้จ่ายบางคนก็คิด500นะ300ก็มี 1,000 ก็มี 1,500 ก็มีอย่างเงี้ย ผมก็ถามว่าเอาแล้วเวลาเขาดูเนี่ยเขา ให้เราเห็นกล้องแล้วให้เราเห็นภาพไพ่ไหมแล้วเราเป็นคนเลือกไหมเขาบอกไม่ ก็คือ ไม่ได้เห็นอะไรเลยเหมือนคุยทางโทรศัพท์ธรรมดาอย่างเงี้ยเอาแล้วผมบอกว่าแล้วใครเป็นคนเลือกเขาบอกก็หมอดูก็เป็นคนบอกว่าได้ไพ่อะไรได้อะไร แล้วส่วนบางคนเนี่ยก็จะเจอแบบว่า พิมพ์เข้าไปในไลน์เช่น2คำถาม3คำถามอย่างเงี้ย นะแล้วเขาก็พิมพ์ตอบมา ผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้คุณก็ทำเองก็ได้นี่ คราวนี้ผมก็เลยมาทำคลิปตรงนี้เพื่อให้กับคนที่ดูช่องผมเนี่ยเพื่อเป็นรายได้พิเศษ คุณฟังนะคุณสามารถทำได้ ก็คือ อย่างแรกคุณอาจจะต้องไปซื้อไพ่ก่อนไพ่ tarot คุณอาจจะซื้องงว่าซื้อที่ไหนคุณก็ไปไอ้ร้านที่ชื่อเอเชียบุ๊กร้านเอเชียบุ๊กอ่ะ เอเชียบุ๊กคุณ search ใน Google ก็ได้ว่าร้านอยู่ไหนเพราะว่าผมก็ซื้อที่นั่นแล้วก็มันมีที่นั่นเนี่ยเป็นร้านของ เรียกว่าคนไทยร้านใหญ่นะ ก็จะมีที่อย่างสยามพารากอนอย่างเงี้ยก็มีนะ หรือว่าตามห้างใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีหมดคุณ search ใน Google ว่า ร้านเอเชียบุ๊กร้านหนังสือเอเชียบุ๊กอยู่ไหนนะ คราวนี้เนี่ยแล้วคุณจะไปซื้อไพ่ชุดไอ้ที่มันแบบโบราณโบราณหน่อยอ่ะคือ ดั้งเดิมอ่ะก็คือชุด Rider Waite นะคุณจดไว้ Rider Waite Rider Waite เนี่ยคุณไม่แน่ใจคุณก็ไปถามคนขายเจ้าหน้าที่ว่าไพ่ tarot ชุด Rider Waite เนี่ยอยู่ตรงไหนถ้าคุณหาไม่เจอแต่เขาก็หยิบให้ นะคุณก็ซื้อไพ่ที่มันใหญ่ๆหน่อยชุดหนึ่งก็ประมาณ500-600อ่ะ เอาแบบมันพิมพ์ที่ต่างประเทศอ่ะคุณภาพมันจะดีหน่อยลงทุนชุดเดียวพอแล้วคุณก็ จะถามผมว่าเอาแล้วไม่ต้องไปเรียนเหรอไม่ต้องเรียน คือคลิปนี้ผมจะทำให้คุณแบบหาตังค์โดยที่ว่าคุณลงทุนแค่500-600นะ คุณก็ไปเปิดในช่อง YouTube ช่องที่เป็นไพ่นะ คุณก็เอากระดาษมาสัก 3-4 แผ่นแล้วคุณก็จดเลย เช่น สมมติคุณฟังราศีเมษเขาพูดอย่างนี้งี้งี้งี้ คุณก็ จดเลยว่า ราศีนี้เขาพูดอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ สมมุติว่า10คำที่หนึ่งประโยคเนี่ยเอาสมมุติว่าหรือว่า10ประโยคที่คุณจะพูดเนี่ยคุณก็พูดแบบ เป็นคำที่แบบเป็นภาษาไทยสัก8คำและอีก2คำใน1ประโยคคุณก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษให้มันดูแบบ ว่าเรามีความรู้แบบเดินๆหน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วคุณก็ ไม่ต้องไปซื้อกล้องอะไรคุณก็เอาโทรศัพท์มือถือคุณนั่นแหละนะถ่าย นะแล้วคุณก็ไม่ต้องตัดต่อแล้วคุณก็อัปโหลดลง YouTube เลย ทีนี้คนก็จะถามว่าอ้าวเราต้องเห็นหน้าเราไหมผมก็จะบอกว่าคุณก็ไม่ต้องทำให้เห็นหน้าคุณนะคุณก็ทำแบบไหนคุณก็จะถามผมคุณก็เอาไพ่มาเนี่ยแล้วคุณก็มาวางอย่างเงี้ยคุณอาจจะวาง6ใบ9ใบก็ได้ แล้วคุณก็เตรียมคำพูดว่าคุณจะพูดราศีนี้ราศีนี้นะแล้วคุณก็ทำคลิปหนึ่งแค่10นาทีพอไม่ต้องเกินกว่านี้7นาที10นาทีก็ได้เอาสั้นๆ เน้นคลิปเรื่องความรักเพราะว่าคนเขาอยากฟังใช่ไหมและ คุณก็พูดแต่เรื่องดีๆอ่ะที่มันเป็นด้านบวกสัก80อีก 20% ด้านลบหน่อยมันจะได้มีผสมผสานกัน นะและคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดแล้วคุณก็บอกว่าถ้าใครสนใจดูดวงนะหรือคุณจะพิมพ์ไปหรืออะไรก็ว่านไป ในรายละเอียดในช่อง YouTube ใช่ไหม คุณก็เอาแบบราคาถูกไม่ต้องเอาแพงใช่ไหม ก็เช่น3คำถามถ้าเกิดคุณไม่อยากพิมพ์ใช่ไหมไม่อยากให้เขาคุยกับคุณก่อนหรือว่ามี2แบบก็คือ3คำถามพิมพ์ตอบในไลน์299 บาทอย่างเงี้ย3คำถามอย่างเงี้ยพิมพ์ตอบในไลน์ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเขาอยากจะคุยกับเราใช่ป่ะครับ คุณก็อาจจะเพิ่มราคาหน่อยเป็น399นะคุยประมาณ เรียกว่ายังไงอ่ะสัก คุยสัก20นาทีนะ คุย20นาที คุย20นาที399แล้วก็ เวลาที่เขาคุยเนี่ย คุณก็อาจจะไม่ต้องให้เขาเห็น ไม่ต้องวิดีโอคอลพูดอย่างนี้ดีกว่า คุณก็เหมือนคุยทางโทรศัพท์ เหมือนคุยทางโทรศัพท์นะ คุยไลน์คุยทางโทรศัพท์อย่างเงี้ย แล้วสมมติ3คำถามที่เขาถามคุณใช่ไหมผมจะให้คุณเห็นอย่างนี้ คุณเวลาคุณคุยกับเขานะคุณก็จะบอกว่า อาจารย์เนี่ยก็คือจะอ่านตามหน้าไพ่นะคุณพูดแค่นี้นะ แต่เวลาคุณเรียงไพ่คุณก็เรียงไพ่ที่มันแบบเห็นหน้าไพ่มาอย่างเงี้ย นะเห็นหมดเลยคุณไม่ต้องไปคว่ำหน้านะคุณก็เรียงให้มันเห็นหน้าแบบเนี้ยที่ผมเห็นให้คุณเห็นอยู่แล้วคุณก็แบ่งเป็นสองอันก็คือว่า แบบ ด้านบนเนี่ย ด้านบนนี่ก็คือ ไพ่ที่มันแย่ๆนะด้านล่างก็คือไพ่ที่มันดีๆอย่างเงี้ย พอคราวนี้เนี่ยคุณแบ่งเป็นสองอันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วสมมติเขาถามคำถามสามคำถามคำถามแรกเขาถามคุณว่า อาจารย์คะทำไมช่วงนี้เนี่ยความรักของหนูเนี่ย ทำไมแฟนหนูเขา แบบเปลี่ยนไปเขาไม่กลับมาหาหนู เนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคะหนูกลุ้มใจมาก มามีความหมายนี้ได้ด้วยนะ อาชีพการงานตำแหน่ง แล้วก็ติดกับดาวทิพย์เซอุสก็คือทิศทางที่เป็นไปตามเป้าหมาย แล้วก็ เรามาดูนี้ต่อดาวพฤหัส พฤหัสก็คือเรื่องของ ในดวง Uranian มันจะแปลว่าอย่างนี้นะ ความรู้สึกชื่นบาน ความพึงพอใจ โชคลาภ เงิน ความสำเร็จ เงินทอง ความหวังดี การขยายตัว ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าคุณจะมีเรื่องความสำเร็จ แล้วก็ดาวพฤหัสอยู่ที่ 26 องศานะครับ ราศีมกร 19 ลิบดา ซึ่ง ได้รับอิทธิพลของดาวยูเรนัส ก็จะหมายถึงว่าการติดต่อต่างประเทศ การติดต่อทางโลกออนไลน์ การติดต่อผ่านโลกอินเทอร์เน็ต ที่เรามีการขยายตัวมากขึ้น เช่นสมมุติว่า คุณ ขายของยกตัวอย่างง่ายๆนะ คุณเคยขายของได้วันละ 1,000 บาท ช่วงนั้นคุณอาจจะขายได้วันละ 1,500 2,000 แบบนี้ก็ได้ ก็คือยกตัวอย่าง ก็คือมันจะเป็นเรื่องของความสำเร็จการขยายตัว แล้วก็ดาววงนอกที่โคจรจริงในช่วงนั้นก็จะมีจุดเจ้าตา Ascendant Ascendant ก็คืออาชีพการงาน แล้วก็ สิ่งแวดล้อมรอบข้างตัวเรา สิ่งแวดล้อมที่ไม่ใช่ตัวคุณอะข้างๆตัวคุณ ก็เนี้ย Ascendant เขาโคจรอยู่ที่ 14 องศา ราศีมกร 21 ลิบดา อันนี้ก็ได้รับอิทธิพลของ ดาวพุธ ดาวพุธในราศีกันย์ ก็จะหมายถึงเรื่องของการติดต่อที่มีความสำเร็จเกิดขึ้น แล้วก็ดาวพลูโตนะครับ ทำมุมเดียวเรียกว่า0 องศากับดาวพฤหัส อันนี้ก็จะหมายถึงการพัฒนาการที่เติบโตมากขึ้น อย่างที่ผมยกตัวอย่างง่ายๆ แบบเลขกลมๆก็คือ คุณเคยขายของได้วันละ 1,000 บาท ช่วงนั้นคุณอาจจะขายของได้วันละ 1,500 2,000 แบบนี้ก็ได้ ยกตัวอย่าง คุณก็ไปประยุกต์กับอาชีพ แล้วก็สิ่งแวดล้อมของคุณที่คุณ สัมผัสหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันนะ ทีนี้เรามาดูนี้ต่อ จุดที่มัน0 องศาตรงนี้ ทำมุม 180 องศา กับตัวนี้ เมริเดียนของวัน ซึ่ง เมริเดียนของวันตรงนี้นะ เขาอยู่ที่ 6 องศาราศีมิถุน 46 ลิบดา อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะบอกว่า จะมีในเรื่องของ การติดต่อ แล้วก็ เมริเดียนของวันเนี่ยเขา อยู่ในเรือนชะตาที่10ซึ่งเรือนชะตาที่10ก็จะหมายถึงสถานภาพ ตรงนี้จะตีความหมายมาว่า จะมีกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความโดดเด่น เช่น ลูกค้าต้องการ มาซื้อของคุณยกตัวอย่างหรือต้องการมาติดต่อคุณองค์กรต้องอยากให้คุณทำหน้าที่นี้หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คุณจะไม่ทำที่คุณจะต้อง ทำแล้วว่าเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำอ่ะ แล้วก็ในเรือนชะตาที่10ก็จะมีดาวอังคารโคจรเข้ามาอยู่ ซึ่งดาวอังคารก็คือกิจกรรมที่เรา คำถามแรกเรารู้ใช่ไหม ว่าเขาพูดเรื่องที่แบบกลุ้มใจใช่ไหม <coughs> คุณก็ไปหยิบไพ่พวกที่มันแย่ๆเนี่ย คุณก็หยิบนี้เลยก็ได้คุณจะหยิบดาบ10ก็ได้คุณจะหยิบไพ่เดทอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม หรือคุณจะหยิบดาบ9อย่างเงี้ยก็ได้ อ่ะสมมติว่าคุณไปหยิบมาคุณหยิบไพ่ดาบ9ใช่ไหม คุณก็บอกว่าอ๋อช่วงนี้เหรอความรักของคุณเนี่ยมันแย่มากเลยนะ ถ้าคุณไม่แน่ใจคุณยังพูดไม่เก่งใช่ไหมคุณก็อ่านตามหน้าไพ่ อย่างว่าหน้าไพ่เนี่ยมันเห็นดาบใช่ไหมคุณก็จะบอกว่าช่วงนี้ชีวิตของความรักของคุณเนี่ยมันย่ำแย่มากเหมือนโดนแทงข้างหลังความรักของคุณเนี่ยมันมีปัญหา เนี่ย ทำให้คุณไม่สบายใจคุณหลับอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยังแบบ ยังคิดถึงความทรงจำที่มันแย่ๆอยู่อ่ะ เนี่ย แล้วเขาก็จะถามเราว่าจริงเหรอคะอาจารย์ เราก็บอกว่าจริงเนี่ยข้อหน้าไพ่มันออกมาอย่างนี้ก็ เราไปหยิบไพ่ไอ้ดาบเก้าไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปคว่ำหน้าอย่างเงี้ยคุณก็ไปหยิบมา ไปหยิบใบอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่รู้ใช่ป่ะคราวนี้คือเราทำให้เขาสบายใจคือ concept ทำให้เขาสบายใจพูดหลักจิตวิทยา เพราะว่า ก็คือเราพูดให้เขาสบายใจใช่ไหม ตอนนี้คำถามแรกก็ถามอย่างนี้พอคำถามที่สองเขาก็จะถามว่า แล้วเขาจะกลับมาหาหนูไหมอย่างเงี้ยคุณก็ไปหยิบไพ่นี่เลย คุณก็หยิบไพ่ที่มันดีเพราะเขาจิตใจเขาแย่ใช่ไหม คุณก็ไปหยิบไพ่ที่มันดีดีดีมากเรื่องความรักอ่ะ ก็คือไพ่ เรียกว่า The Lover อ่ะนี่ The Lover จะดีสุดใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวไพ่สองถ้วยอะไรก็ว่าไปแต่เอา The Lover แล้วกันเพราะ Lover ยังไงคนมันฟังว่า Lover คือความรักใช่ไหม เช่น เขาถามว่าแล้วคำถามที่สองแล้วความรักของหนูอ่ะมันจะดีขึ้นบ้างไหมคะคุณก็ไปหยิบนี่ไพ่ The Lover อ๋อคุณได้ไพ่ The Lover นะความรักของคุณจะดี มันจะมีโอกาสที่จะกลับมา จริงเหรอคะคุณก็ต้องบอกว่าจริงก็เนี่ยอาจารย์ ไพ่ที่หยิบใบที่สองเนี่ยมันคือไพ่ The Lover ความรักของคุณดีมากเลย เขาก็จะแบบย้ำว่าจริงเหรอคะคุณก็ต้องย้ำว่าจริง เนี่ย The Lover ก็คือว่าเราได้ The Lover จริง คือคุณได้ The Lover จริงๆคุณก็พูดตามนี้ คราวนี้คำถามที่สองทำให้เขาสบายใจแล้ว แล้วเขาจะเย้มจะเน้นย้ำคำถามที่สามเขาก็จะถามว่า แล้ว เช่นเขาจะถามว่า แล้วโอกาสที่หนูกับเขาเนี่ย จะมีโอกาสได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งไหมเขาจะกลับมาหาหนูไหม คราวนี้เขาต้องการย้ำความสำเร็จใช่ไหม คุณก็ไปหยิบไพ่ที่มันแบบดูดีที่สุดอ่ะ อันเนี้ยอ่ะสมมติว่าเป็นไพ่10ถ้วย คุณก็หยิบไพ่คุณเห็น10ถ้วยคุณก็หยิบ เนี่ย คำถามที่สามคุณได้ไพ่ถ้วย10นะ ถ้วย10แปลว่าอะไรคะเขาจะงงเนี่ยถ้วยคุณก็บอกว่าเรื่องความรัก แล้ว10นี่คือสูงส่งก็คือแบบ ความรักของคุณเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จ เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาเราได้แต่งงานกันเป็นคู่ครองที่ดี จริงเหรอคะคุณก็บอกว่าใช่เพราะความหมายถ้วย10เนี่ยมันคือการเฉลิมฉลองอย่างเงี้ยเขาก็จะสบายใจ อันเนี้ย ก็คือเราพูดหลักจิตวิทยาเพื่อทำให้เขาสบายใจใช่ไหมก็คือเรียกว่า win-win ทั้งสองฝ่ายคุณก็ win เขาก็ win ใช่ไหมเขาจ่ายตังค์299 399เนี่ยคือมันก็ไม่ได้เยอะมากมายเขาก็คือมันก็เงินน่ะแต่เขาก็แบบสามารถจ่ายได้แล้วเขาก็สบายใจ แล้วคุณก็ได้เงินมาเพื่อ แบบซื้อข้าวปลาอาหารอย่างเงี้ยใช่ไหมวันหนึ่งคุณก็ทำ3คนตีวันละ 1,900 เดือนหนึ่งทำทุกวันอย่างเงี้ยวันละชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งใช่ไหม คุณก็มีรายได้เดือนละ 30,000 แล้วสบายอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถทำได้ นะอันเนี้ย แล้วคนก็จะถามผมว่าอ้าวแล้วอย่างนี้หมอดูใน YouTube เนี่ยที่เป็นไพ่เนี่ยสมมติมี30คนอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่ไปแย่งงานเขาหรอคุณอย่าไปคิดอย่างนี้สิคิดว่าประเทศไทยมีประชากร70ล้านคนใช่ไหม คุณอาจจะทำเพิ่มมาอีกสักคนนึงเป็น3คนที่31ก็คงไม่เป็นไรหรอกหรืออาจจะมี หมอดูที่เป็นไพ่เนี่ยแบบที่ผมมาแนะนำอาชีพอย่างเงี้ยเพิ่มอีกสัก500คน100คน1,000คนอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรเนี่ยเพราะทุกคนมีสิทธิ์ถูกไหม มันก็เหมือนเรียกว่าเหมือนแท็กซี่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยแท็กซี่ในกรุงเทพมีต้องแสนคันอย่างเงี้ยจดทะเบียนอย่างเงี้ยใช่ไหมจะบอกให้เขาบอกเอ้ยไม่ได้ห้ามมีแสนคันต้องมีหมื่นคันมีพันคันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะว่าประชากรที่กรุงเทพมันกี่ล้านคนน่ะถูกไหม อันนี้คือผมมาแนะนำก็คือเป็นอาชีพที่ทำให้คุณสามารถทำได้นะแล้วคุณก็เอากระดาษเนี่ยอย่างที่ผมบอกจดเลยว่าราศีเมษคุณจะพูดอะไรคุณก็เตรียมประโยคที่มันแบบแย่ๆสัก20ประโยคแล้วก็ประโยคดีๆสัก30ประโยคคำที่มันแบบดูดีๆแล้วก็ศัพท์ภาษาอังกฤษที่มันดูแบบดู work work ฟังดูแล้วมันแบบว่า เรียกว่ายังไงอ่ะฟังดูแล้วคุณมีความรู้อ่ะแล้วคุณก็มาทำคลิปใช่ไหมแต่ว่าเวลาที่คุณพูดกับเขาเนี่ยถ้าเขาดู399อย่างเงี้ยคุณก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องพูดภาษาอังกฤษพูดแบบ ให้เขาสบายใจพูดแบบตาตอนย้อนนิดๆเหมือนแม่ปลอบลูกอย่างเงี้ย คือคุณทำให้เขาสบายอกสบายใจอย่างเงี้ยเขาก็มีความรู้สึกว่า แบบสบายใจอ่ะเพราะคนมันเครียดไง ใช่ไหมเราพูดตามหลักจิตวิทยาเพราะว่า ผมก็ถามลูกค้าผมที่เขาไปดูไพ่มาผมถามแล้วดูเป็นยังไงเขาก็บอกว่าก็ คือมันทีมก็ไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่า อันนี้คุณก็ทำเองได้นะผมก็แนะนำอาชีพอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ผมก็เลยมาทำคลิปส่วนถ้าเกิดว่าคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จหรือได้ตังอะไรหรือได้ มีปัญหาอะไรก็ พิมพ์เข้ามาใน YouTube ช่องผมได้คอมเมนต์มาได้นะอันนี้คือผมมาแนะนำอาชีพให้เพราะว่า คุณก็ทำได้คุณทำได้ทุกคนทำได้อันนี้ นะ ผมก็เลยมาแนะนำให้ นะครับ ที่เราจะต้องทำแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเลี่ยงไม่ได้แล้วก็ดาวอังคารอยู่ที่20องศาราศีมิถุน30ลิบดา ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ อยู่ค่าองศา อิทธิพลของ ดาวพฤหัส ก็คือเรื่องของความสำเร็จการขยายตัว นะ ดาวพฤหัสคราวนี้เราก็มาดูตรงนี้ดาวพฤหัสก็มาโยงกับสมการตรงนี้ใช่ ดาวพฤหัส ก็คือความสำเร็จ คราวนี้เรามาดูตรงนี้ต่ออีกนิดนึง ตัวนี้อันนี้ก็สำคัญ ดาวทิพย์คิวปิโดก็คือสติปัญญาหรือว่าความฉลาดของคุณในช่วงนั้นเนี่ยสามารถทำให้คุณทำงานออกมาดีว่าจุดเจ้าตาจันก็คือการทำงานที่ออกมาดีแล้วก็มาโยงกับตรงนี้ จุดที่มาสู่รังสีตรงนี้นะครับ ก็มาโยงกับดาวพุธในการโคจรจริงในช่วงนั้นแล้วก็ มาโยงกับ ศูนย์รังสีกับดาวเสาร์ ซึ่งดาวเสาร์จะเป็นดาวประจำราศีของราศีมังกรก็คือแคปริคอน ก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล ไม่ใช่ราศีมังกรราศีมังกรคือการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ สู่ระบบคอมพิวเตอร์อันนี้ปรัชญาแพะภูเขาก็คือปีนหน้าผาปีนเหวได้ ไม่มีสัตว์ไหนทำได้นี่ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า คุณอาจจะทำงานเก่าที่ค้างค้างมานานประสบความสำเร็จก็ได้ แล้วก็หรือ จะเป็นจุดที่คุณอาจจะทำงานยากๆหรือการปรับเปลี่ยนหน้าที่บางอย่างได้ เพราะดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่เรือนตาที่6ซึ่งเรือนตาที่6ก็จะหมายถึงเรื่องงานกิจกรรมที่เราต้องเข้าไปพัวพันหรือแบบ สิ่งที่เราต้องทำงานแบบรอบคอบ แล้วก็ คล้ายๆแบบว่า สมมติว่าลูกค้าเจาะจงมาที่ตัวคุณเพราะว่าคุณอาจจะแบบ มีสินค้าบางอย่างที่ดีหรือว่าทำงานเก่ง รับผิดชอบบางอย่างโอเค หรือว่าจะเป็น องค์กรอยู่ในหน้าที่อย่างเงี้ยคุณอาจจะมีความสามารถพิเศษบางอย่าง ที่แบบทำงานยากๆบางอย่างที่มันแบบ คนอื่นอาจจะทำไม่ได้ดีเท่ากับตัวคุณอย่างเงี้ย แล้วคุณก็สามารถทำได้ดี ซึ่งอันนี้ก็จะแปลความหมายว่าการติดต่อที่แบบ คุณจะต้องเข้าไปทำบางอย่างที่มันแบบอาจจะมีความยากหรือว่า สิ่งที่ หรือคุณอาจจะทำงานเก่า ที่นานมาแล้วประสบความสำเร็จ แบบนี้ก็ได้ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นทิศทางที่ดีนะ ทางบวกที่ดี 70% ในเรื่องของ งานเงินโอกาสที่ดีนะครับ